ดาบพระอินทร์ลิ้นมังกรวันนี้คลิปยาวมาดู ต้นไม้ข้างบ้านจ้า ความสวยงามของ บ้านฉัน อันนี้ชื่อเธอชื่อว่ามูนไซต์ สวยงามเช่นกันจ้ะมูนไซต์ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนใน ใช่ไหมหรือว่า จำไม่ได้ค่ะชื่อเธอ อันนี้เป็น ดาบพินลิ้นมังกรอีกอย่างหนึ่งชื่อว่าดาบเงินค่ะ อันนี้เฮอริเคน เฮอริเคนของฉันสวยงาม อันนี้เป็น นาคราช นาคราชสวยมากค่ะในกระถาง ดับเธอไว้ อันนี้เป็นงาช้างจ้า งาช้างบอนเซล อันนี้เขาเรียกนางกวัก นางกวักตัวผู้ ใบเขาจะหงิกๆอย่างเงี้ย อันนี้เป็นนางกวักตัวเมีย ใบเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้งาช้างต้นใหญ่ เลี้ยงไว้ ชื่นชมว่าเขาจะใหญ่โตขนาดไหน อันนี้มีเกล็ดนาคราชค่ะ ให้ดูเกล็ดนาคราชสวยๆ อันนี้เป็นมณีหยกทาวเวอร์ สวยงามค่ะ นาคราช เห็นไหมมุมบ้านของเรามุมหนึ่งก็สวยงามค่ะ เราอยู่ในบ้านเราปลูกต้นไม้สวยๆ ไม่ต้องไปไหน ปลูกไว้ ริม บ้าน ความสวยงามที่เราปลูกขึ้นมาเองสร้างขึ้นมาเองค่ะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วจ้ะ ความสวยงาม